คุณครูสะเดาส่งฟรีสะเดาสงขลานะครับส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวต นะสะเดาสงขลาก็1,000 กว่าโลชายแดนมาเลนะครับของจริงนะครับเอาวีออสไปใช้ใครอยู่แถวสะเดาเจอแล้วทักทายด้วยนะลูกค้าพี่เสือเองนะครับตัวนี้ TRD ภายในสวยกริ๊ก นะครับสวยกริ๊กเลย ใจเย็นช้าๆไม่ต้องรีบนะครับล็อกเด็กอยู่ตรงนี้ นะครับดูด้านหลังสภาพสมบูรณ์ นะครับ ไฟท้ายหลัง TR ดง TRD ครบหมดนะ part ที่สำคัญที่สุดนะครับตรงนี้เลยนะครับ ยางอารมณ์ยางอะไหล่ครบหมดนะครับคู่มงคู่อะไรครบหมดเนาะนี่คือสไตล์มาตรฐานของเราก็คือต้องทำให้ครบอยู่แล้วนะครับล็อกเด็กประตูเปิดได้4บาน นะภายในทำความสะอาดสะอ้านเรียบร้อยมันครบหมดนะครับครบถ้วน ตัว TRD Sportio นะครับตรงนี้นะครับแผงประตูด้านข้าง นะครับพวงมาลัยนะครับ โอเคมา ห้องเครื่องทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้ว นะครับมาดูนี่ ห้องเครื่องทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวส่งให้นะครับส่งฟรีสะเดาปัตตานีภาษีต่อมาแล้วปี66เนอะ ภาษีต่อมาแล้วปี66นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวตากล้องมานั่งข้างพี่นะเอ้ยนั่งข้างพี่เลย ปิดประตูหลังด้วยมา ครับจะไปส่งแล้ว ส่งฟรี สะเดา สงขลา ไปแล้ว นะครับส่งไปแล้ว นะครับสะเดาสงขลา โอเค นะครับลำดับต่อไปเราก็จะดูเทสกระจก4บาน เปิดปิดชัดเจน นะกระจก4บานเปิดปิดได้ชัดเจนนะครับแล้วก็แอร์ อะไรครับพี่
ถอยแล้วก็ถอยลงใหม่ได้ไหมครับแล้วขึ้นใหม่ครับเดี๋ยว
อ่ะ โอเคนะครับ ระบบแอร์ เย็นเจี๊ยบ นะครับอันนี้ test โดยผมเองนะครับเวลาเดี๋ยวปรับเวลาให้หน่อย เวลา ไม่ได้ปรับมานะ กี่โมงเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนาฬิกาก่อนกี่โมง นะครับเที่ยงนะ โอเคนะครับปรับเวลาให้เรียบร้อยอ่ะคราวนี้มาลองวิทยุดูนะครับว่าเสียงได้ไหม ขึ้นไม่ค่อยดี
อันหมายถึงว่า
โอเคนะครับวิทยุใช้ได้คือของผมมาตรฐานคือผมก็จะลองดู กระจก แอร์วิทยุนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแล้วก็รถสภาพสวยนะครับเดี๋ยวเราก็จะให้ไปส่งแล้วนะครับที่สะเดาสงขลา โอ้ยถ้าเปิดไปแล้วก็โดนหัวตากล้องเนี่ยโดนหัว โอเคนะ ไปพี่
อ๋อตัวนี้
ครับ ส่งฟรีสะเดาสงขลา ส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ VAT อันนี้เป็นคุณครูนะครับเขาเป็นครูก็คือก็อยู่สะเดาสงขลาก็ไม่มีเวลาว่างมาดูรถเราก็ทำการส่งไฟแนนซ์วิ่งไปถึงสะเดาสงขลาก็ภาษาชาวบ้านก็ติดชายแดนมาเลนั่นแหละนะครับก็ใครที่อยู่สะเดาสงขลาก็เจอ ลูกค้าผมก็ทักทายกันด้วยนะซื้อออกจากพี่เสือรถสวยคุณภาพเกรด A ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้อง warranty เครื่องเกียร์ให้ปีหนึ่งและก็อย่าลืมส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ VAT ส่งฟรีสะเดาสงขลานะส่งฟรีสะเดาสงขลา นะครับจะได้อย่างนี้เลยล้อแม็ก TRD นะล้อแม็ก TRD สวยๆ นะครับแล้วก็ส่งถึงแต่ถ้าเกิดใครที่อยากขายรถกับผมนะมาขายได้นะครับที่ศรีนครินทร์56นะ มาขายได้ที่ศรีนครินทร์56นะครับร้านผมตั้งอยู่นี่ BTS ศรีอุดม นะครับรับซื้อ นะครับรับขายหมดนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือนะครับโลโก้ผม 094-314-666 085-314-666 นะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสืออยากซื้ออยากขายอยากอะไรมาเอาได้เลย ส่งฟรี สะเดาสงขลา นะครับ1,000 โล นะคันนี้ก็สงขลาก็1,000 โลอยู่แล้วยิ่งสะเดาก็ติดชายแดนนะครับติดชายแดนมาเลเซียก็ได้รถอย่างนี้ไปใช้สวยๆคุณภาพดีไม่ต้องมาดูรถ ถึงที่กรุงเทพนะครับก็ซื้อขายออนไลน์กันได้นะครับไม่ราคาเท่าไหร่ผมก็ส่ง 200,000 300,000 400,000 500,000 600,000 ล้านยันล้านกว่าบาทแล้วก็ส่งหมดไม่ต้องกลัว ทุกระดับประทับใจนะถ้าเกิดใครที่อยากได้แบบนี้ มาเอาไปอยู่ได้เลย นะระบบการขนส่งเราก็จะล็อกแน่นหนาตากล้องมาถ่ายนี่ นะตากล้องมาถ่ายนี่เห็นไหมระบบตาของเราก็จะล็อกแน่นหนานะ นะ ล็อกแน่นหนา นะครับอุปกรณ์อะไรไปครบหมด แล้วก็ไม่ต้องกลัวส่งฟรีส่งตรงแน่นอนถึง สะเดาสงขลานะครับก็ทุกอาชีพนะครับออกได้จริงขออย่างเดียวขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์ถ้าเกิดคุณมีอาชีพไหนที่คุณคิดว่าสลิปคาร์บอนนะครับเป็นคุณครูสลิปคาร์บอนสลิปอีเมลกู้ได้อยู่แล้วนะครับ หนังสือรับรองเงินเดือนกู้ได้อยู่แล้ว พ่อค้าแม่ขายกู้ได้อยู่แล้วหนุ่มห้างสาวโรงงานหนุ่มแก๊ปสาวเคอรี่กู้ได้หมดทุกอาชีพนะครับขอให้ทำงานอยู่จริงแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์อย่างเดียวขออย่างเดียวขอให้ทำงานพี่ทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรกรีดยางอะไรก็ขอให้ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์กู้ได้หมดทุกอาชีพนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์ ทำการล็อกล้อให้ครบทั้ง4ด้านเพื่อความมาตรฐานของ ตัวรถยนต์เอง อาชีพเกษตรออกได้หมด ฮัลโหลครับ ครับ CRV ใช่ไหมครับ ครับเดี๋ยวรอรับพร้อม HRV กันเลยก็ได้ครับ ได้ครับได้ครับ ครับ นะครับนี่ เห็นจากเนี่ยจะวิธีการทำวิธีการอะไรต่างๆนะครับเกี่ยวกับรถยนต์นะครับทั้งวิธีการส่งมอบรถวิธีการ บรรจุรถเพื่อขึ้นไปที่สะเดา นะครับนี่คือสิ่งที่เราทำให้ดูว่า เราทำทุกอย่างจริงและคุณจะได้รถจริงๆนะครับมาตรฐาน ใส่ให้มันเรียบร้อยแพ็คเหมือนมันเหมือนของมันเหมือนรถผมมันเหมือน มันเหมือนพี่มันเหมือนของ บรรจุแต่ว่าอันเนี้ยเราบรรจุให้มันดี ทำให้มันดี นะครับแล้วก็ส่งให้มันดี นะครับนี่ ส่งฟรีสะเดา นะครับส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตมานะใครที่อยากได้อย่างนี้นะครับก็ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นเดี๋ยวเจอกันอีกทีสะเดา สงขลา บ๊ายบายจ้า